สมเด็จพระนารายณ์จ้างช่างฝรั่งเศสมาวางผังเมืองลพบุรี อันนี้เป็นหนึ่งในซีรีส์3ตอนย่อยนะครับของสมเด็จพระนารายณ์กับการจ้างช่างชาวฝรั่งเศสมาวางผังเมืองสำคัญในประเทศไทยที่มีหลักฐานอยู่ก็3เมืองนะครับ ก็คือลพบุรี โคราช แล้วก็ส่วนที่เป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์ซึ่งได้พัฒนามาเป็นธนบุรีพระราชวังเดิม แล้วก็ส่วนหนึ่งของกรุงเทพในยุคปัจจุบัน แล้วก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ได้กล่าวถึงการตัดถนนไปพระพุทธบาทที่สระบุรีด้วยแต่เป็นเรื่องเล็กๆตอนเล็กๆนะครับ ผมจะกล่าวถึง3เมืองหลักๆนะครับ ก็คือลพบุรี โคราช แล้วก็ป้อมวิชัยประสิทธิ์ธนบุรีและกรุงเทพนะครับ โดยแยกเป็น3ตอนย่อย วันนี้เริ่มต้นที่การวางผังเมืองลพบุรีก่อนนะครับ ย้อนกลับไปในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับ ซึ่งครองราชย์ในช่วงพ.ศ. 2199 จนถึง 2231 สมเด็จพระนารายณ์เนี่ยมีนโยบายในการเปิดรับอิทธิพลตะวันตก โดยเฉพาะยิ่งความสัมพันธ์อันดีกับประเทศฝรั่งเศสนะครับ ทั้งในด้านการทูตวิทยาการสถาปัตยกรรมความคิดและอื่นๆมากมายนะครับ และแน่นอนว่าหนึ่งในผลงานที่เรากำลังจะคุยกันในวันนี้ก็คือการจ้างช่างฝรั่งเศสมาวางผังเมือง แล้วก็สร้างป้อมปราการต่างๆในเมืองสำคัญของประเทศไทยในยุคนั้น เมื่อจ้างช่างฝรั่งเศสมาเป็นคนออกแบบวางผังเมืองก็ต้องย้อนกลับไปดูก่อนครับว่าการวางผังเมืองในยุโรปในเวลานั้นเป็นอย่างไร ในยุคนั้นก็คือยุคกลางของฝรั่งเศสหรือว่า Medieval Age นะครับ เป็นยุคที่เกิดเมืองอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ เพราะว่าเมืองก่อนหน้ายุคกลางเนี่ยครับ เป็นเมืองที่มีแต่ชนชั้นปกครองทหารแล้วก็ข้าราชบริพารที่ทำการดูแลรักษาทั้งพื้นที่เมืองและชนบทอยู่ในเมืองครับ ประชากรหรือพลเมืองเนี่ยไม่มี คนที่เป็นคนปกติจะอยู่ในพื้นที่ท้องไร่ท้องนาอยู่รอบเมืองเป็นหลัก เมืองทำหน้าที่ศูนย์กลางในการบริหารการปกครอง รักษาความสงบ แล้วก็ช่วยเหลือพื้นที่ชนบทในยามเกิดภัยพิบัติเท่านั้นนะครับ ก็จะมีทหารข้าราชบริพารแล้วก็ชนชั้นปกครองอยู่ในเมือง แต่ว่าเมืองในยุคกลางครับ เกิดยุคที่ข้าศึกศัตรูที่เป็นชนเผ่าเร่ร่อนมาจากทางเหนือนะครับ ยกทัพลงมาตีเมืองที่ตั้งถิ่นฐานอย่างถาวรหนาแน่นในพื้นที่ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนหรือที่เราเรียกว่ายุโรปใต้นะครับ การรุกรานของชนเผ่าเร่ร่อนส่งผลทำให้คนที่เคยอยู่ในท้องไร่ท้องนาพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมต้องเข้ามาอยู่ข้างในเมืองครับ จะออกจากประตูเมืองไปทำงานท้องไร่ท้องนาเนี่ยก็เฉพาะในตอนกลางวันเท่านั้น กลางคืนต้องกลับมาอยู่อาศัยในเมือง และการมาอยู่อาศัยในเมืองทำให้เกิดพลเมืองจริงๆครับ ก็คือมีช่างฝีมือ มีทั้งชาวไร่ชาวนาที่ออกไป ทำไร่ทำนาข้างนอกและอาจจะกลับเข้ามาในเมืองในช่วงกลางคืนเพื่อความปลอดภัย เพราะฉะนั้นไม่ได้มีแค่ชนชั้นปกครองและข้าราชบริพารของเขาเท่านั้นแล้ว มีพลเมืองจริงๆ แล้วก็เกิดเป็นชุมชนของช่างฝีมือหรือผู้ทำอาชีพเฉพาะด้านต่างๆ เพราะฉะนั้นเมืองในยุคนั้นมีอยู่2เรื่องที่ต้องทำครับ 1 คือป้องกันข้าศึกศัตรู เพราะฉะนั้นผังเมืองในยุคนั้นเราอาจจะเห็นนึกออกนะครับ เป็นผังรูปดาว ก็คือมีมุมแหลมต่างๆ เพื่อที่จะเอาปืนใหญ่นะครับ ออกไปตั้งตรงมุมแหลมเพื่อยิงออกไปให้ไกลที่สุดเพื่อไม่ให้ พวกข้าศึกศัตรูเข้ามาประชิดกำแพงเมืองได้ เพราะฉะนั้นเมืองก็มีกำแพงเมืองและประตูเมืองที่แข็งแรงนะครับ และต่อมาก็คือมีค่ายคูประตูหอรบอย่างชัดเจนครับ เพื่อที่ทำให้เมืองมีความแข็งแรง และอีกอย่างหนึ่งครับ ต้องมีการบริหารจัดการของเสียในเมืองครับ เพราะไม่งั้นจะเกิดโรคระบาดของความหมักหมมของของเสีย เพราะคนในเมืองมีจำนวนมากเกินกว่าที่จะไม่มีการจัดการอย่างถูกสุขอนามัยได้ และวิทยาการนั้นครับก็ถูกนำมาใช้กับเมืองในประเทศไทย ผ่านช่างฝรั่งเศสที่มากับคณะบาทหลวงที่เดินทางมากับคณะทูตต่างๆนะครับ สมเด็จพระนารายณ์ครับสำหรับลพบุรีก็ทรงโปรดให้สร้างเมืองลพบุรีให้เป็นราชธานีแห่งที่2ครับ เพื่อความมั่นคงทางยุทธศาสตร์การปกป้องประเทศและก็คุกคามจากต่างชาตินะครับ ช่างฝรั่งเศสคนนี้ชื่อเมอร์ซิเออร์เดอลามาครับ เป็นวิศวกรชาวฝรั่งเศสที่เดินทางมากับคณะทูตเดอโชมองนะครับ ให้เป็นผู้วางผังออกแบบเมืองในลักษณะที่เป็นเมืองป้อมค่ายและมีป้อมปราการครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เอาวิทยาการของตะวันตกมาครอบของประเทศไทยนะครับ แต่ใช้ลักษณะของการผสมผสานครับ ระหว่างสถาปัตยกรรมไทยกับสถาปัตยกรรมตะวันตกนะครับ เช่นมีการสร้างพระราชวังแบบไทยนะครับป้อมปราการก็มีการปรับแต่งจากตัวกำแพงที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ที่เป็น ตัวกำแพงกั้นให้มาเป็นใบเสมา แล้วก็การมีอาคารแบบยุโรปเข้ามาผสมผสานกับการใช้พื้นที่แล้วก็อาคารของประเทศไทยครับ ลพบุรีณเวลานั้นถูกเรียกว่าละโว้นะครับ เขียนอย่างชัดเจนอยู่ในแผนที่แล้วก็แผนผังของการออกแบบตัวนี้นะครับ ว่าเป็นผังเมืองละโว้ เป็นผังที่มีการกำหนดสถานที่สำคัญเอาไว้อย่างชัดเจนครับ ว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง เช่นพระราชวังอยู่ตรงไหน วัดหลวงอยู่ตรงไหน บ้านขุนนางชั้นผู้ใหญ่ เช่นบ้านเจ้าพระยาวิชาเยนจะอยู่ตรงไหนบ้าง บ้านทูตอิหร่าน สวนหลวง ศาสนสถานของต่างชาตินะครับ นักบวชเยซูอิตจะอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ผังเมืองนะครับที่ผมบอกแล้วว่าประสานระหว่างสถาปัตยกรรมไทยกับสถาปัตยกรรมตะวันตก โดยเฉพาะยิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศก็คือวังหลวงณเวลานั้นนะครับ มีพื้นที่ประมาณ 43 ไร่ แล้วก็มีกำแพงเมืองป้อมปราการนะครับ ก็มีกำแพงแล้วก็มีป้อมอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ เพื่อความมั่นคงในเชิงของยุทธศาสตร์ ผังที่ออกแบบไว้มีกำแพงเมืองและป้อมปราการอย่างชัดเจนครับกำแพงเมืองก่ออิฐถือปูนล้อมรอบเมืองนะครับแล้วก็มีป้อมปืน7ป้อมแล้วก็ประตูเมืองครับ7ประตูเพื่อให้สามารถปิดจากข้าศึกศัตรูแล้วก็สร้างความแข็งแรงกับการป้องกันข้าศึกศัตรูให้กับเมืองได้อย่างชัดเจนนะครับกำแพงเมืองชั้นนอกนะครับสูงใหญ่แล้วก็มีใบเสมาเรียงรายตลอดแนวสันกำแพงของกำแพงเมืองครับ ป้อมแต่ละป้อมจะมีช่องกลมนะครับสำหรับเสียบปืนใหญ่แล้วก็มีช่องสำหรับตามประทีปหรือจุดโคมไฟเพื่อให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องของระบบการจัดการน้ำครับมีระบบคูน้ำและการระบายน้ำเพราะว่ามีคูน้ำล้อมรอบเมืองแล้วก็พระราชวังนะครับเพื่อป้องกันข้าศึกศัตรูแล้วก็ควบคุมการเข้าออกมีระบบระบายน้ำนะครับโดยการใช้ท่อน้ำดินเผาวางตั้งฉากกับพื้นพระที่นั่งแล้วก็ปลายท่อหันออกจากพระที่นั่งเพื่อระบายน้ำส่วนเกินออกไปจากเมือง ถ้าท่านดูในแผนที่ตอนนี้นะครับอาจจะต้องซูมอินนิดนึงจะมีสัญลักษณ์ตัวอักษรซึ่งบอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างสัญลักษณ์ตัว A ครับก็คือพระราชวังหรือว่าพระนารายณ์ราชนิเวศคือวังหลวงนะครับเป็นศูนย์กลางการปกครองและก็ที่ประทับของสมเด็จพระนารายณ์นะครับ ตัวอักษร B นะครับก็คือวัดหลวงนะครับเป็นศูนย์กลางทางศาสนาและก็พิธีสำคัญตัว C กระจายไปทั่วนะครับก็คือวัดอื่นๆที่รองรับวัดสำหรับประชาชนและขุนนางนะครับตัว D ครับก็คือบ้านเจ้าพระยาวิชาเยนนะครับตัว E ก็คือบ้านทูตอิหร่านตัว G คือสวนหลวงนะครับเป็นสถานที่พักผ่อนแล้วก็ประกอบพิธีการส่วนพระองค์นะครับตัว H ครับบ้านพระคลังเป็นศูนย์กลางทางการคลังและก็เศรษฐกิจของเมืองตัว N ครับคือสวนฟอลคอนนะครับซึ่งเป็นสวนส่วนตัวของเจ้าพระยาวิชาเยนแล้วก็ตัว P ครับก็คือศาสนสถานของนักบวชเยซูอิตก็คือมีการเปิดรับทางศาสนาและก็วัฒนธรรมมาจากประเทศตะวันตกนะครับสำหรับพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศนะครับหรือวังหลวงณเวลานั้นก็ตั้งอยู่ใจกลางเมืองครับหันหน้าเข้าหาตัวเมืองด้านหลังติดแม่น้ำลพบุรีแล้วก็ภายในก็ประกอบด้วยพระที่นั่งสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นพระที่นั่งจันทรพิสารพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทนะครับแล้วก็พระที่นั่งสุทธาสวรรค์ แล้วก็มีหมู่พระที่นั่งโรงช้างถังน้ำประปานะครับเพื่อมีน้ำดิบในการใช้อาบดื่มกินนะครับแล้วก็อาคารราชการต่างๆสถาปัตยกรรมครับมีการผสมผสานไทยกับตะวันตกเช่นหน้าต่างมีโค้งแหลมมีช่องประตูแบบยุโรปแล้วก็มีจัดการวางอาคารอย่างเป็นระเบียบตามลักษณะของยุโรปนะครับ สำหรับถนนในพระราชวังและก็ในเมืองนะครับถูกวางตัวอย่างเป็นระเบียบครับแบ่งเขตชัดเจนระหว่างเขตพระราชฐานเขตศาสนาแล้วก็เขตที่อยู่อาศัยของประชาชนนะครับ แล้วก็มีการวางผังสวนหลวงและสระน้ำนะครับ เช่นสระมโนราซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของราชอุทยาน เราก็จะเห็นภาพนะครับว่ามีการนำเอาค่ายคูประตูหอรบนะครับ ซึ่งเป็นแนวคิดของยุโรปในยุคนั้นที่เป็นเมืองรูปดาวที่ท่านเห็นในภาพช่วงต้นๆนะครับ มีกำแพงเมืองอย่างแข็งแรง มีป้อมปราการต่างๆ เพื่อสามารถปิดเมืองจากข้าศึกศัตรูที่มาโจมตีเมืองได้ มีการจัดการทรัพยากรน้ำอย่างหลากหลายประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ประโยชน์ของคูน้ำในการป้องกันข้าศึกศัตรูล้อมรอบเมือง มีการนำน้ำดีนะครับ หรือน้ำประปาเข้ามาใช้ในเมือง มีการระบายน้ำเสียอย่างถูกต้องเหมาะสมตามหลักสุขอนามัย เพื่อจะรองรับประชากรเมืองที่เป็นพลเมืองที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ก็เป็นแนวทางที่ประเทศไทยได้รับเอาแนวคิดจากตะวันตกนะครับ เข้ามากับเมืองหลวงแห่งที่2หรือละโว้นั่นเองวันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปถึงผังเมืองโคราช แล้วก็ผังป้อมวิชัยประสิทธิ์ธนบุรีและกรุงเทพที่ถูกออกแบบวางผังโดยช่างฝรั่งเศสในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เช่นกัน วันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ